ก็คือผมก็รอสัญญาณไฟอยู่อ่ะแล้วผมแต่แรใครเขียวจะออกตัวละ่และแต่เขาหน้าพาไปแดงมาล่ะผมไม่กล้าออกไปปล่อยเขาไป,ไปก่อน,อนอพอเขามาแล้วเขาับเสียหลักขึ้นบนฟุตบาทอัดส้อยฟ้าก็รเดไนหางผมเห็เห็นเหินดิเหินเหินคือพาไปแดงเหินขึ้นไปเลยเสียหลักอ่ะ